สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาที่ตลาดปากน้ำนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ เคสนะคะ พี่หม่องนะคะ วันนี้มาสัมภาษณ์กันเลยค่ะ พี่ชื่อ
ชื่อหม่องขายน้ำจีนน้ำยาอยู่ตลาดปากน้ำ
ค่ะ พี่มีอาการเป็นยังไงคะ
อ๋อปวดเข่ามาก
ค่ะ
ปวดมากก็มาหลายสิบปีแล้ว
อืม
ก็มีคนบอกว่าดีบูนกินแล้วดี
ค่ะ
ก็จะลองกินดูพอกินแล้วดีขนาดเป็นโรคหัวใจโตอ่ะกินแล้วยังดีเลย
ค่ะ อ๋อจ้ะ
ดีใช้ได้
ค่ะ
จากเดินขาลากเลยนะไม่ใช่เดินตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เดินขาลากปวดขามาก
อืม คือตอนนี้คือเข่าผิดรูปด้วย
ยอมรับว่าปวดขา ดีขึ้นเดินยืนตรงนะก่อนนี้เดินไม่ได้ต้องเกาะไม่เกาะก็ล้มสิเวลาเดินอ่ะแต่ตอนนี้กินดีบูนไป4กล่องแรกดีตอนนี้ก็ซื้อเพิ่มอีก6กล่องก็กินดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม กินดี แล้วการนอนหลับเป็นยังไงคะ
กินดี หลับลึกเลย
การขับถ่ายเหรอคะ
โอ้โหฉี่ออกมาสบายมาก
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วถ้า ให้คะแนนดีบูนเนี่ยค่ะ อยากจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ ถ้าคะแนนเต็มร้อยให้
ให้100เลย
โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช้ได้
ก็ฝากไว้นะคะสำหรับเคสนะคะ ผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการเข่าผิดรูปไปแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเคสพี่หม่องนี่นะคะ ที่เป็นเครื่องการันตีได้เลยค่ะว่าทานดีบูนนะคะ แล้วอาการดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปผ่าตัดเลยนะคะ ขอบคุณพี่หม่องมากค่ะ